วันนี้ขอเริ่มต้น พาไปดูคู่พ่อลูกสุดฮาครับกำลังจะไขประตูบ้านเข้าบ้าน ปรากฏมีรถวิ่งผ่านแล้วเขาเปิดเพลงมันมากๆ บันเทิงเลยครับงานนี้ คือต้นฉบับอ่ะมันจะมีเสียงดนตรีด้วยนะคุณผู้ชมครับพ่อกับลูกกำลังจะไขประตูเข้าบ้านเอ๊ะ
อ่าอ่าอ่า ครับ
ลูกเหมือนจะได้ยินก่อนพ่อ หัวโยกมาก่อนเลย
อ่าโจะโจะมาละโจะโจะ
นะหัวโยกนำมาก่อนเลยคุณผู้ชมในจังหวะนี้นะ น้องเรนครับ พอโยกปุ๊บคุณพ่อเต้นตามนะ คือจนต้องถามว่าสรุปเราจะเต้นหรือเราจะเข้าบ้านกันแน่นะ เชื่อไหมคืนเดียวคนดูไปสามล้านวิว ล่าสุดคุณแม่ต้องอัดคลิปถามความรู้สึกของลูกสาวกันหน่อย เป็นยังไงบ้างครับน้องเรนครับ
คือหนูอยากได้นาฬิกาทำไมเขาถึงดูน้องเรนอะ
เพราะเขา เพราะว่ามันตลก เพราะว่ามันตลก
มันตลกใช่ไหมแล้วหนูเป็นคนตลกเหรอ
ไม่ใช่ค่ะในคลิปกล้องค่ะ แล้วคนดูสิบล้านเลย
ไหนเต้นให้ดูดิโยกหัวโยกหัวแบบเมื่อวานนี้จะเต้นหรือจะเข้าไปกันแน่
ผมว่าหรือจริงๆไม่ต้องมีเสียงน้องเขาก็เต้นได้
นั่นน่ะสิ
นะเพียงแค่แบบพูดให้มันมีจังหวะน้องก็โยกหัวได้แล้วนะเอ้าน่ารักดีคู่พ่อลูกนะครับคุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
เออ
subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ